ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับ 19 นาฬิกาจะ 2 ทุ่มแล้วครับผม <laughs> วันนี้ครับกิจกรรมรอบ ยามค่ำคืนนะเหมือนเดิมนะครับผมก็ จะมาจัดการนะครับอีโวโปเกมอนกันนะครับผมวันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้าโทเกปี้ครับผม โทเกปี้นี่ค่อนข้างจะ ส่วนตัวผมว่าหายากมากๆเลยนะครับผมเจ้าตัวโทเกปี้ที่ผมมีนะครับนี่ครับผมมาจากการฟักไข่นะครับทั้งหมดนะครับ3ตัวเลยทีเดียวครับ นู่นนะครับมาจากชลบุรีครับมาจากนนท์ครับ แหมมาจากนนท์ครับ <laughs> ไปไกลมาได้ไงว่าไข่ไฟใบนี้นะครับ แล้วก็มีโทเกซิกครับที่มักจะออกมานะครับ เป็นร่าง2มาเลยนะครับของเจ้าโทเคปี้นะครับผม ก็ยังหาตัวดีๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับโอ้โหหายากเหมือนกันนะครับ โทเกซิกนะครับผม น่าจะมีตัวที่ตีบอสมาด้วยหรือเปล่าครับ อันนี้มาจากงานวิจัยครับผม มาจากงานวิจัยอ๋อรู้แล้วครับน่าจะมาจากกล่อง7วันนะเดี๋ยวผมไปรื้อหามาให้นะครับผม <laughs> น่าจะมาจากกล่อง7วันนะครับ โอ้โหอันนี้จับได้นะครับผมไอ้พวกที่อยู่ประมาณ700กว่าๆนะครับ710 720น่าจะเป็นกล่อง7วันนะครับผม ถ้า900กว่านะครับหรือว่าพันเนี่ยนะครับน่าจะ จับมาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมจะมา อีโวเป็นเจ้าโทเกคิสใช่ไหมครับ นะครับ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบ เท่ครับแล้วก็ค่อนข้างจะสวยนะสวยเลยนะครับสวยทีเดียวเลยนะครับโดยการ อีโวเจ้าโทเกซิกนะครับโดยใช้หินลูกแบตอีกแล้วนะครับ โอ้โห มาดูกันครับว่าผมจะ อีโวตัวไหนดีนะ 1,131 กับ1กับ961นะ ผมว่านะครับจุดประสงค์ที่ต้องการ อีโว เพื่อที่จะเอาไปยืนยิมนะเพราะฉะนั้นผมจะเอา สวยๆเลยนะครับ อีโว CP สูงๆดีกว่านะ <laughs> ตัวนี้เก็บไว้เทรดกันครับไว้เทรด lucky trade กันครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ 90 นิดๆน่าจะพอใช้งานได้นะผมว่า ตัวนี้ก็ 90 ไม่นิดแล้วครับกว่าเลยครับ ตัวนี้ก็น่าสนครับโอ้โห ดูดีไปหมดครับ มีให้เลือกน้อยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะ อีโว เจ้าตัว 1,131 ดีกว่านะครับเพื่อที่จะเอาไปไว้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้น่าจะ หลายๆอย่างมากกว่านะครับที่จะเอาไป CP ตัว CP น้อยๆนะน่าจะอัพยากนะครับโอเคครับมา อีโว เจ้าโทเกซิกนะครับเป็นโทเกคริสนะครับคริส <laughs> ด้วยหินลูกแบดกันครับ มาดูกันครับว่า CP จาก 1,131 เนี่ยนะครับ จะขึ้นไปนะครับถึง CP เท่าไหร่นะIV 90 นิดๆนะ น่าจะพอใช้งานได้นะครับ ผมว่าน่าจะแต่ 90 นะ ไม่ 90 ก็ 80 ปลายๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้นี่ครับโทเกคิสครับ โอ้โห ยังสวยครับ โอ้โห ถ้าเป็นตัว shiny นี่จะยิ่งโหดกว่านี้ครับ น่ารักครับ สวยครับ พริ้วมากเลยครับ ไม่ค่อยเห็นใครเอามายืนยิมเลยนะครับ เอาละครับ 2,231 เลยนะครับ มี candy เหลืออยู่ประมาณหนึ่งครับ ถ้าจะอัพไปให้ถึงสัก 2,500 ดีไหม 2,500 นะ โอ้ยเตลิดครับ เกินไปหน่อยนึง ใช้ 16 candy กับ 19,000 Stardust นะนะครับผม ขออนุญาต power up เลยครับ ให้ไปแตะที่ 2,400 กว่าๆนะครับ เกือบๆ 2,500 นะนี่ครับ โอ้ เอาละครับผม ได้ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับโทเกคิสครับ แต่เสียดายที่ไม่มี shiny ไว้อวดเพื่อนๆนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวสักวันมันก็คงมานะ <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ สั้นๆกับ Evo Pokemon นะครับ เจ้าโทเกคิสนะครับผมสวัสดีครับ